คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาชมการขึ้นมะพร้าวนะครับ ฝีมือขั้นเทพนะครับ ขึ้นด้วยตีนเปล่าๆนะครับนี่ครับ ด้วยความชำนาญแล้วครับ มาหารับซื้อมะพร้าวเพื่อที่จะนำส่งโรงงานนะครับ นี่มาจากไกลแล้วครับที่มาขึ้นรับซื้อมะพร้าวนี่ครับ ลูกละ 3 บาท ราคาก็ถูกครับช่วงนี้มะพร้าว ก็ยังดีกว่าให้สุกหล่นเฉยๆ ไม่มีรายได้ไม่มีมูลค่าก็ยังดีนะครับ นี่ครับ ขึ้นก็ปลิดลงแล้วครับ ปลิดลงแล้วก็ค่อยเก็บขึ้นรถลำเลียงขึ้นรถเข็น อีกทีหนึ่งนะครับ มะพร้าวนี้ก็ปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ บางช่วงก็แพงนะครับ ช่วงที่ไม่ค่อยมีมะพร้าวก็แพง แต่ช่วงนี้ถูกมากนะครับ แทบจะ ไม่ค่อยมีคนซื้อเลยนะครับมะพร้าวน้ำหอม แต่นี้เป็นมะพร้าวสุกมะพร้าวสุกนะครับ เอาไปทำน้ำกะทินะครับนี่ครับลงแล้ว ก็ใช้เชือกผูกไว้ที่ขาแล้วครับค่อยๆปีนขึ้นไป ด้วยความชำนาญแล้วครับ เป็นมืออาชีพนี่ครับ นี่แต่ต้องแข็งแรงนะครับ ต้องแข็งแรงพอ สุดยอดมากๆนี่ครับ ปีนต้นใหม่ เสร็จต้นโน้นก็มาขึ้นต้นนี้นะครับ ติดขอยลงมา นี่ครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับ มันมีก้าวประจำที่ก็เอาน้ำอ้อมเปล่าอ่อน ซึ่งนี่กันเปล่าทุกปนีบางทีก็ อันนั้นมันโอเคเลย บางทีข้าประจำใกล้ถ้าเป็นเปล่าอ่อนมานี่มันก็ไม่อันใกล้เขาเหมาประจำ